ไม่กี่เดือนแค่เดือน2 เดือน4 เดือนประมาณน่ะแต่ของนางจะครบปีแล้วอะ เมื่อกี้ก็เข้าไปหานางบอกว่า ชั่วโมงไม่ขึ้นเลยทำยังไงดีก็เมื่อกี้ก็ไปแนะนำเหมือนหมาสมพูดนั่นแหละเดี๋ยวนางขึ้น3 ชั่วโมงจบไปละเดี๋ยวนางจะขึ้นอีก น่านางจะอ้างบอกเดี๋ยวก็มีงานนู่นงานนี่ไม่มีเวลาไปหาเพื่อนนางจะพูดอย่างนี้ที่จริงอ่ะ AI เขาก็จับอยู่แล้วนะว่าเรามีปฏิกิริยาสัมพันธ์กับอะไรกับแฟนคลับของเราบางทีนะนางก็นั่งอย่างเงี้ยขอบคุณค่าขอบคุณค่ามันก็เป็นธรรมดามันไม่ปกมันเป็นปกติมันดูเรียบๆง่ายๆประมาณนั้นอ่ะ ก็ตรงนี้น่าจะมีส่วนมั้งหมาสมก็คิดเหมือนกันนะแต่ก็สงสารน้องเนาะ ก็เลยเมื่อวานนี้ก็บอกให้ ยายน้องอ่ะเธอเปิดหน้าไปเลยเธอไม่ต้องกัก เอาเป็นตัวตนของเราไม่ต้องอะไรนักหนาไม่พวกก็เนี่ยแค่เอามานี่ก็ผ้าพันคอมันหนาวก็ หามาใส่ก็แค่นั้นเองไม่ต้องไปแต่งอะไรเบื่อจนไม่ใช่ตัวตนของเราอ่ะก็ทำอย่างนี้แหละมาสมขอให้เราเป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริงถ้าเขาจะมาติดตามเราก็มาติดตามตรงนี้เลยเนาะ เมื่อกี้เอาขึ้นมาเยอะเลย300 กว่าคนอ่ะแต่ถ้าลงไลฟ์ปุ๊บมันจะเยอะมาสมมันขึ้นพันขึ้นไปก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จตรงนี้เนาะแต่ตอนนี้ขึ้นมา16 นาทีเนาะเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงแม่พวงก็จะลงแล้วขึ้นใหม่ก็ขึ้น4 รอบประมาณน่ะพักประมาณ 3-5 นาทีได้ไหมประมาณนั้นน่ะมาสมถูกต้องไหมคะ เอาไว้ดูหลังบ้านกันมาสมไม่ดูให้ยายน้องอ๋อใช่ใช่อยู่ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ อ๋อได้ชั่วโมงด้วยเหรอถ้าสมมติเราเข้าหลังบ้านอ่ะมาสมใช่ไหม ได้ชั่วโมงเราเพิ่มด้วยเหรอเมื่อคืนก็คิดว่าจะฝากเอางั้นมาสมไปดูบ้านเล็กบ้านเล็กก็ได้บ้านใหญ่ก็ได้บ้านใหญ่ก็มีเหรียญเนาะก็แล้วแต่จะสะดวกกันแล้วกันเนาะแล้วแต่จะมีความเมตตากรุณาเมตตากันแล้วกันขอบคุณมากค่ะโอเคนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะน้องดาเราจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นยังไงขนาดไลฟ์ไม่ต้องไปแว้นโอเคนั่นเลย ได้ดีกว่าจ้าโอเคแสดงว่าเมื่อคืนนี่มีกูรูใช่ไหมที่หมาสมพูดอ่ะพูดว่ามีน้องอีกคนหนึ่งเขาทดสอบได้ตัวเองนั่นเลยมันต้องมีผู้รู้แล้วก็มาแจ้งมาแชร์ให้พวกเราแล้วพวกเราจะได้ทำในการที่ว่าถูกต้องเดินในกรอบของเขาตรงนั้นน่ะเนาะเก่งมากเนาะ เนี่ยยายน้องบนมายังไม่ได้เลยคิดดูดิเอาเมื่อกี้โทรมาหลังบ้านทำไมเธอลงเร็วจังเขาไม่รู้บอกว่าฉันเดี๋ยวฉันขึ้นอีกเธอก็วนมากันแล้วกันฉันจะขึ้น4 รอบอ๋อเหรอก็แนะนำให้นางขึ้นอย่างนี้แหละ30 นาทีลง30 นาทีขึ้น เธอจะขึ้นกี่รอบก็ได้เพราะเขาอยู่ในห้วงเวลาแรกๆเนาะว่าลองทำดูที่ว่าจะมาตามเป้าหมายไหมน่าจะได้แหละไม่งั้นน้องคนนั้นไม่กล้ามาแนะนำพวกเราหรอกเนาะมาสมเนาะอันนี้มันก็เป็นสิ่ง รู้ดีๆเอาเราตรงนี้เนาะนี่เลยพวกเราก็จะอยู่อย่างนี้แหละเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆถ้าใครมีช่องอ่ะเมื่อคืนแม่ ก็เดี๋ยวจะไปปลดล็อกบ้านใหญ่เนาะประมาณเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนก็คือ เหมือนกับเมื่อคืนเนี่ยเกือบไปแล้วมาสม พอน้องเข้ามากระโดดปุ๊บพอเขาออกไป2 นาทีเขาขึ้นอ่ะแม่ผมก็ตกใจนะพอดีบ้านเล็กเราบ้านใหญ่เราผ่านแล้วไม่ถ้าบ้านใหญ่ผ่านแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมมาสม ลองถามน้องนาทันทีสิ กรณีถ้าบ้านใหญ่อ่ะถ้าจะไลฟ์ชนไลฟ์จะเป็นอะไรไหมจะเกิดอะไรขึ้นไหม มันจะผิดกฎอะไรหรือเปล่าประมาณเนี้ยเนาะ อยากถามตรงนี้อยากถามน้องนาฏอะน้องนาฏก็เก่งนะ ไม่น้องมาลีไอ้น้องสาวเมืองสิงห์ก็เก่งนะมาสมเก่งนะมาสม หลังบ้านน้องมาลีอะ ที่บ้านหลังสีฟ้าเกือบ มี9,000แล้วเกือบหมื่นแล้วอะที่เขาเข้าไปติดตามน้องอะนะ เก่งมากน้องเก่งมากเลย เก่งมากน้องอ่ะน้องสร้างอะไรก็เก่งมากๆเขาไปติดตามตอนเนี้ยมาเป็นเพื่อนละไปกดไลค์ให้น้องละประมาณเนี้ยเขาก็พูดในไลฟ์ของเขาแล้วเขาแบ่งกันไปลงห้องสีฟ้าแค่นั้นเอง <coughs> มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะที่จะอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยเนาะ ขอบคุณนะคะมาสมที่เอามาแนะนำเนาะไอ้พวงแก้วก็นู่นเลยนะ เพื่อนเราถ้าจะมาอยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าเขาจะออกห่างเราก็ไม่เป็นไรนะเขาไม่เข้าใจเราวันหลังเขาอาจจะเข้าใจหรือ แล้วแต่เขาจะอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับเราเราไม่สามารถจะไปยื้อยึดเขาไว้แล้วได้หรอกเนาะเราไม่ได้คิดอะไร ก็แล้วแต่เขาจะมาก็แล้วแต่ไม่มาก็แล้วแต่ของเขาประมาณเนี้ยเนาะเราอย่าอะไรไปคิดไปคล้ายๆกับ ไปรวบรวมเอาตรงนั้นไปเชื่อตรงนู้นตรงนั้นทีก็พาให้พวกเราเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็ไม่สมควรมันไม่เหมาะสมตรงเนี้ย ไอ้หมกแก้ว ก็มีหลายๆเรื่องหลายๆราวเนาะที่จะอยากเอามาแชร์ว่าเพื่อนๆตอนเนี้ยเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะมาสมเข้าใจเนาะมาสมน่าจะเตรียมเวทีแล้วแหละขอบคุณมากค่ะมาสมขอบพระคุณเป็นอย่างมากเนาะขอบพระคุณที่เอาเรื่องดีๆมาแชร์นะคะขอบคุณมากเลยเราก็จะ